สวัสดีครับผมโน๊ต BP อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds วันนี้จะมาแนะนำกิจกรรมหาเหรียญของปีศาจโบราณ รางวัลสูงสุดก็คือไข่อิมาเจนสีดาว แบบสุ่มก็ไปลุ้นกันเองว่าจะได้อันไหน แล้วก็รางวัลทางผ่านก็คือ Energy Drink Energy Drink ก็คือยาเขียวเอาไว้เพิ่ม EXP กับอัตรา drop เงิน แล้วก็ drop ของต่างๆ ต่อมาเป็น Territe แบบผูกมัด หลายคนอาจจะงง Territe แบบผูกมัดคืออะไร มันเพิ่งเพิ่มเข้ามา ผมคิดว่าตั้งแต่นี้ไปอะ Territe มันจะมี 2 อย่างแบบผูกมัดกับไม่ผูกมัด ผูกมัดมันน่าจะได้จากกิจกรรม แล้วแบบผูกมัดเนี่ยมันจะเอาไปแลกเป็นโทเค็นหรือเปลี่ยนเป็นเงินจริงไม่ได้ Territe ที่จะเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้ ก็ต้องเป็น Territe ที่ไม่ผูกมัดก็คือเรา drop จาก Chaos Field เองเท่านั้น มันก็อธิบายบอกเสร็จสรรพว่า Territe ผูกมัดคืออะไร แล้วก็เมื่อเราใช้ Territe ในการอัปเกรดของต่างๆเนี่ย Territe แบบผูกมัดจะถูกใช้งานก่อน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า Territe แบบที่เราได้จากแจกกิจกรรมอะไรเงี้ยมันจะเป็นตัวใช้ก่อน ถ้า Territe แบบผูกมัดหมด มันก็จะใช้ Territe แบบไม่ผูกมัด งงไหมไม่งงนะ รางวัลทางผ่านต่อมาก็เป็นอาหารชาแอปเปิลวะถ้าจะไม่ผิดเพิ่มป้องกัน ชาแอปเปิลสดชื่น เพิ่มป้องกัน 200 อันนี้คืออาหารส่วนตัว ต่อมาเป็นเตโต 3 ดาวสีเขียว ก็เป็นแบบสุ่ม แลกได้ 5 ครั้งต่อบัญชี แล้วก็อันนี้เป็นถั่ว 3 ดาวแลกได้ 5 ครั้งต่อบัญชีเช่นกัน นี่คือรางวัลทางผ่านทั้งหมด เราต้องแลกทั้งหมดก่อนถึงจะแลกไข่อิมาเจนสีดาวได้ เราจะเห็นว่าไอรางวัลทางผ่านเนี่ยมันจะใช้เหรียญสีเงินเงินกับเหรียญสีทองทองเขียวๆซึ่งมันคือเหรียญ2อันนี้ที่ผมมีอยู่ 215 กับ 20 เหรียญเนี่ยกดดูแหล่งที่มาเหรียญสีเงินนี้เหรียญเงินของปีศาจโบราณหามาจากไหนก็คือเคลียร์ปีศาจแห่งสนธยาระดับท้าทาย 1 ครั้ง ลง 1 ครั้งจะได้มา 2 เหรียญถ้าลง 7 ครั้งก็ได้ 14 เหรียญเคลียร์ปีศาจแห่งสนธยาแบบยากแบบยากก็คือลง 5 คน แบบท้าทายคือลงคนเดียว ถ้าลงแบบยากที่ลง 5 คน 1 ครั้งจะได้มาเหรียญเงิน 4 เหรียญต่อมาเป็นเหรียญทองเหลืองซื้อสินค้าจากร้านโทเค็นสมาคมวิจัยสนธยา มันกดย้ายได้ก็กดย้ายอัพมันก็คือร้านนี้ซื้อของในร้านเนี้ยใช้เหรียญโทเค็นเนี่ยซื้อไอเหรียญโทเค็นเนี่ยมันจะแยกกันมันจะคนละอันกับ2เหรียญเมื่อกี้นะเหรียญโทเค็นนี่มันมีมานานละถ้าใครเล่นตั้งแต่แรกน่าจะรู้ดีว่ามัน drop จาก monster ทั่วไปกับทำ quest ที่หาพวกปลอมตัวในเมืองอ่ะมันก็จะได้เหรียญนี้มา ซื้อของในร้านเมื่อกี้มันจะได้ครั้งละ5เหรียญซื้อของในร้านโทเค็นเมื่อกี้1ครั้งจะได้5เหรียญต่อมาเข้าร่วมกิจกรรมการรุกรานได้ 20 เหรียญ กิจกรรมการรุกรานผมเคยทำคลิปไว้อยู่ มันก็คือการไปเตะแกะหาตัวปลอมตอน 6:30 ไอ้ 6:30 เนี่ยเข้าไปก็จะรออีก 10 นาทีอยู่ดี ผมแนะนำว่าถ้าใครไม่อยากรอนานให้เข้าสัก 6:38 6:39 แล้ว 6:40 ปุ๊บมันจะเริ่มเกม quest ที่จะได้เหรียญทองเหลืองก็คือทำลายวัตถุโซเชียลและค้นหาสมาคมวิจัยสนธยา ก็คือไปเตะกล่องไม้หรือเตะไหในเมืองนั่นแหละ ถ้าเจอปุ๊บมันก็จะได้ 5 เหรียญ1ครั้ง quest สุดท้ายก็คือรับโทเค็นสมาคมวิจัยสนธยา 50 ชิ้น สามารถทำได้ 5 ครั้งต่อวัน คือถ้าหาเหรียญโทเค็น 50 ชิ้นเนี่ยจะได้ 10 เหรียญ ต้องหาโทเค็น 250 เหรียญแล้วเราก็จะได้เหรียญทองเหลืองจาก quest เนี้ย50 เหรียญโทเค็นสมาคมวิจัยก็คือเหรียญเนี่ยที่เอาไว้แลกในร้านค้าเมื่อกี้หาไอเนี้ย250 เหรียญเราจะได้เหรียญทองเหลืองมา 50 เหรียญต่อวัน แล้วเราก็เอามาแลกของพวกนี้ไอเหรียญเงินเนี่ยจะหายากหน่อยแต่เหรียญทองเหลืองเนี่ยหาง่ายกว่าผมแนะนำว่าถ้าจะให้แลกที่มันสามารถเพิ่ม CP เราได้ก่อนจะดีกว่า เช่นเตโตอันนี้มันใช้เหรียญทองเหลือง 50 เหรียญต่ออันใช่ไหมกดแลกไปปั๊บ มันกดแลกได้ทีละอัน กดแลกอีกปุ๊บ แต่ละอันมันก็จะมีบอกว่าต่อบัญชีเนี่ยแลกได้กี่ครั้งกี่ครั้ง อ้าววัตถุดิบไม่เพียงพอ โอเค ก็จะประมาณนี้ ต้องแลกไอ้5อย่างเนี่ยให้หมดก่อน แล้วถึงจะกดรับรางวัลไอ้ไข่อีมาเจนสีดาวนี้ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ